วันนี้นะครับผมมีเป็นพระผงเสาห้านะครับได้มาเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับท่านใดที่เช่าไม่ทันในรอบก่อนๆนะครับวันนี้ก็ หาเข้ามาได้แล้วพี่ๆนะครับนะ นี่นะครับเป็นพระผงสมเด็จเสาห้านะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับด้านในกล่องก็จะเป็นกำมะหยี่สีแดงนะครับลักษณะของกล่องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับออกวัดรางหมันปีห้าสามนะครับพี่ๆนะปีห้าสามเนี่ยจัดสร้างก่อนเหรียญนะครับนั้นเหรียญจะออกห้าห้าพี่ๆนะครับอันนี้เป็นสมเด็จเสาห้าออกวัดรางหมันปีห้าสาม สภาพสวยนะครับนะสภาพสวยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับลักษณะก็ประมาณนี้เลยพี่ๆนะครับ ขอสามร้อยพี่ๆนะครับนะเอาสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับถือว่าไม่แพงพี่ๆราคานี้ นะครับเอาสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะพระไว้เน้นใช้พุทธคุณนะครับถือว่าเป็นพระยุคต้นๆเลยของวัดรางหมันนะครับนะปีห้าสาม นะครับเอาสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะท่านใดที่ ไม่ทันในรอบที่แล้วก็ติดต่อสอบถามได้เลยพี่ๆนะครับมีเข้ามาแล้วนะครับนะ อ่ะต่อไป นะครับเหรียญนักกล้ามนะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์ขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับณปัจจุบันเรียกได้ว่าหนึ่งในสิบรุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้ นะครับออกวัดรางหมันปีห้าสี่นะครับพระมีประสบการณ์ดีนะครับพี่ๆนะที่ราคาไม่ข้าม หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับเหรียญนักกล้ามหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสภาพสวยเดิม นะครับนะสภาพสวยเดิมๆหลวงปู่แผ้วปวโรเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิอยู่ตรงหน้าเหรียญนะครับนะ นี่นะครับส่วนด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับด้านบนเขียนว่าพิเศษเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะผิวสวยเดิมๆนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับ เลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานพี่ๆนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีนะ พี่ๆก็เช่าไปแล้วไม่ต้องไปวิ่งหาช่างเลี่ยมเองนะครับอันนี้ผมเลี่ยมให้เลยสวยๆนะครับพร้อมบูชาขึ้นคอนะครับนะขอเปิดราคานะครับแปดร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับเหรียญนักกล้ามหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับนะประสบการณ์ระยะเผาขนพี่ๆรุ่นนี้นะครับนะเอาแปดร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญเราสู้นะครับนะเดี๋ยวให้ชม องค์นี้ดีกว่าอ่ะ อ่าองค์เมื่อกี้หย่อนนิดนึงพี่ๆนะครับขออภัยด้วย ให้ชมองค์สวยดีกว่านี่นะครับเหรียญเราสู้นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัดรางหมันเช่นเดียวกันพี่ๆนะครับนะออกปีห้าห้านะครับสภาพสวยเดิมนะครับปีห้าห้าสภาพสวยเดิมผิวแบบเต็มๆช่ำๆเลย นะครับนะจุดประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อที่จะแจกให้กับเจ้าหน้าที่นะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน นะครับนะนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะด้านหลังก็จะเป็นลายพระหัตถ์เราสู้นะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นยันนะชื่อรุ่นดีเป็นมงคลพี่ๆนะครับแล้วก็ จุดประสงค์ในการจัดสร้างก็ถือว่าดีมากๆพี่ๆนะครับนะ เปิดราคานะครับเอาหกร้อยบาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับสำหรับเหรียญเราสู้นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะผิวแบบสวยๆฉ่ำๆเลยพี่ๆนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับนะหลวงปู่แผ้วปวโรนะวันนี้ผมได้มาเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะแล้วก็ได้เลขสามหลักมาด้วยเลยนะครับนะแปดห้าเก้านะครับเลขแปดห้าเก้าตรงกลางก็จะเป็นยันสวนนะครับยันกับลายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรแล้วก็ ตอกเป็นคำว่าปวโรนะครับนะตอกโค้ดเป็นปวโรตรงด้านล่างรุ่นนี้มีเก๊เยอะมากพี่ๆนะครับเก๊เยอะมากนะเช่าหาต้องระวังนะครับนะตามเพจต่างๆนะครับผมเจอบ่อยมากเลยพี่ๆนะครับนะเจอแบบว่าหลักร้อยนะครับนะลูกค้าเขาแย่งกันปิดกันจ้าละวันเลย นะครับนะไม่มีพี่ๆนะครับนะไม่มีนะ นะครับเนื้อนวะหลักร้อยนะครับนะ ร้อยสองร้อยนี่ไม่มีแน่นอนนะครับนะแต่คนที่ไลฟ์เนี่ยไม่ใช่คนในสายนะครับพี่ๆนะถ้าคนในสายเนี่ย ไม่มีแน่นอนพี่ๆนะครับนะนี่นะครับเป็นเพจแบบขายพระทั่วไปนะ นะครับนี่นะ อันนี้ก็เหรียญแท้ๆเลยพี่ๆนะครับเช่าหาเนี่ยต้องระวังเลย นะครับจมูกโด่งสวยนะครับนะจมูกโด่งสวยนะครับ นี่นะครับหลวงปู่แผ้วปวโร วืดวาดนิดนึงพี่ๆขออภัยด้วยนะครับ อ่านี่นะ ท่านเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับขอเปิดราคานะครับเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับนะได้พระพร้อมเลี่ยมไปเลยนะครับเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ ไปแล้วก็ต่อไป นี่เลยนะวันนี้ได้เหรียญแคล้วคลาดปลอดภัยมาทั้งหมดสามองค์ด้วยกันพี่ๆนะครับนะแล้วก็สามองค์ที่ผมได้มานะ สวยทุกองค์นะครับนี่ให้พี่ๆชมเลยนะพระแทบจะไม่มีคราบเลยพี่ๆนะดูที่เป็นเก่าๆเนี่ยไม่ใช่พระด้านใน นะครับไม่ใช่ผิวพระด้านในนะพี่ๆนะเป็นรอยแบบว่านี่ถุงเก่า นะครับนี่สวยเดิมนะครับผิวแบบใสๆนะท่านใดอยากได้แบบสวยๆพี่ๆนะครับนะวันนี้ได้มาแล้วรับรองได้เลยว่า ไม่มีผิดหวังพี่ๆนะครับนะนี่แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับรุ่นนี้เก๊ยังผมยังไม่เคยเห็นนะพี่ๆนะอาจจะยังไม่มีนะครับหรือมีแล้วอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน นะครับเช่าก็สบายใจได้เลยพี่ๆนะครับเพราะว่า เก๊ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะครับ อ่า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ๆนะที่ อ่า ด้านหลังเนี่ย ยันเต็มไปหมดเลยพี่ๆนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันเถาะนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะเป็นยันสวนนะครับ ยันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับนะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สภาพสวยพอกันพี่ๆนะครับ ทั้งสามองค์เลยนะ รับประกันความสวยเลยพี่ๆนะครับนะมีคราบบล็อกนิดๆหน่อยๆปกติพี่ๆนะครับ ผมมักจะแจ้งทุกคลิปเลย นะครับนะถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกพี่ๆนะครับนะต้องมีทุกองค์นะครับ จะมีมากมีน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่านี่สภาพสวยๆนะครับนะ ขอเปิดราคานะครับ ขอองค์ละเจ็ดร้อยนะครับนะมีกล่องเดิมให้พี่ๆนะครับ อันนี้ซีลเดิมจากวัดนะครับนะซีลเดิมจากวัดนะครับ เอาในราคานะครับนะองค์ละเจ็ดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะได้แบบว่าสวยๆใสๆไปเลยพี่ๆนะครับ ทั้งสามองค์ นะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับนี่เลยนะหายไปนานมากๆนะครับสำหรับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนะวันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะเป็นเนื้ออัลปาก้าพี่ๆนะครับเนื้อทองแดงก็ไม่ค่อยพบเจอนะพี่นะณปัจจุบันนะครับ วันนี้ผมได้อัลปาก้ามาหนึ่งองค์นะครับ สวยใสแบบกระจกเลยพี่ๆนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ๆนะ พระแทบจะไม่มีคราบเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ อายุเก้าสิบหกปีนะวัดรางหมันปีหกสองนะครับนะ นี่อายุครบแปดรอบพี่ๆนะครับ วัดรางหมันนะครับ เลข serial number นะสองสี่เจ็ดเก้า นะครับสองสี่เจ็ดเก้ารุ่นนี้มีเก๊นะครับพี่ๆนะครับ เช่าหาก็ต้องดูกันดีๆนะครับ ผมจะอธิบายเป็นทริคให้นั้น เป็นวิทยาทานพี่ๆนะนิดๆหน่อยๆนะครับนะถ้าเป็นเหรียญเก๊นะครับ ลักษณะของการเชื่อมตรงหูห่วงนะครับเขาจะเขาจะปาดไปเลยนะครับพี่ๆนะ เขาจะปาดเรียบไปเลยนะครับนะนี่นะครับ อ่านี่ด้านหลังเห็นไหมครับอ่าถ้าเป็นเหรียญเก๊เขาจะปาดเรียบไปเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญแท้นะครับนะดูง่ายๆเลยพี่ๆนะครับนะ การการเชื่อมนะครับเขาจะเชื่อมคล้ายๆเป็นเกล็ดปลานะพี่ๆนะเป็นวงแบบซ้อนๆซ้อนๆกันแบบนี้นะครับอันนี้คือเหรียญแท้นะครับ ถ้าเหรียญเก๊เนี่ยไม่ ไม่ ถ้าเหรียญเก๊เนี่ยเขาจะปาดไปเลยนะครับนะจะปาดเรียบไปเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลัง นะครับ อันนี้ก็เหรียญแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ๆนะณปัจจุบันก็ไม่ค่อยพบเจอสักสักเท่าไหร่ นะครับนะสำหรับเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับนี่สภาพสวยๆนะครับนะผิวเดิมๆพี่ๆนะครับนะไม่ผ่านการเช็ดการล้างใดๆทั้งสิ้น นะครับนะเช่าจากผมไม่มีวัดตาวัดใจพี่ๆนะครับ สวยบอกสวยไม่สวยว่าไปตามเนื้อผ้านะครับ ผมแจ้งตรงๆให้ทุกท่าน สบายใจแน่นอนเลยนะครับนะสำหรับองค์นี้นะครับผมขอเปิดราคานะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมมีแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับมีกล่องนะครับพี่ๆนะมีกล่องนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่ง นะครับนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไป นะครับนี่เลย อันนี้ก็หายไม่นานมากพี่ๆนะครับ ยันสวนเก้าสิบเก้านะครับได้มาแล้วนะครับนะยันสวนเก้าสิบเก้าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัดร้างหมันช่วงปลายปีหกสี่นะพี่ๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นปีการจัดสร้าง นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับปัจจุบันนี่หาแทบไม่เจอเลยนะครับอันนี้คือซีนแบบเดิมๆจากวัดนะพี่ๆนะผมก็ไม่อยากแกะนะไม่อยากสัมผัสพี่ๆนะครับสวยเดิมนะครับปัจจุบันนี่หายากมากนะครับมีคราบนิดๆหน่อยๆพี่ๆนะครับปกติ นะครับนะ ด้านหลังเนี่ยเป็นยันสวนนะครับสวยพอกันทั้งสององค์นะครับพี่ๆนะ นะครับสวยพอกัน นะครับ ขอเปิดราคาพี่ๆนะครับขอหกร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะอันนี้เป็นราคาจองวัดเลยพี่ๆนะครับขอราคาจองวัดเลยจัดส่งให้ฟรี นะครับขอราคาจองวัดจัดส่งให้ฟรีนะไม่มีบวกเพิ่มนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับนะเอาราคาจองนะครับเอาหกร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดที่รออยู่นะครับพี่ๆวันนี้ได้มาแล้วนะครับนะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับในราคาหกร้อยบาทผมจัดส่งให้ฟรี นะครับนะปัจจุบันก็ มีประสบการณ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับพี่ๆนะสำหรับเหรียญยันส่วนเก้าสิบเก้านะครับอายุเก้าสิบเก้าปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับมีกล่องเดิมให้นะครับนะมีกล่องเดิมให้นะครับทั้งสององค์เลย นะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับนะไม่ผ่านการเช็ดการล้างใดๆทั้งสิ้นพี่ๆสภาพนี้ถือว่า สวยนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับนะอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับ อ่ะอันนี้ดีกว่าหยิบได้พอดี นะครับวันนี้ก็ได้มา เพิ่มแล้วนะพี่ๆนะนี่หลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งเลย นะครับสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะครับอายุครบแปดรอบนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะ วัดรางหมันปีหกสองนะครับสภาพสวยๆใสๆเลยพี่ๆนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะรุ่นนี้มีเก๊นะครับเช่าหาต้องระวังนะครับนะผมเจอค่อนข้างบ่อยเลยสำหรับรุ่นนี้ นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผิวสวยแบบเดิมๆนะครับขอเปิดราคานะเอาห้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะสำหรับเหรียญ เจ้าสัวนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเอา ห้าร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะเดี๋ยวให้ชมอีกองค์หนึ่งนะตอนแรกกะว่า จะเก็บไว้พี่ๆอ่ะ เผื่อพี่ๆเช่ากันไม่ทันนะอ่ะ ให้อีกองค์หนึ่งนะองค์นี้ก็ขึ้นแบบว่าประหลอดบางๆนิดนึงพี่ๆนะครับนะ นี่นะครับเอาเท่ากันนะเอาหกร้อยบาทเท่ากันผมตีให้สวยพอกันนะครับผมตีให้สวยพอกันนะครับเอาราคาหกร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งอ่าขออภัยนะครับห้าร้อยไม่ใช่หกร้อยนะครับเอาองค์ละห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับขอราคาเท่ากันนะเพราะว่าสวยพอกันพี่ๆนะครับนะสวยพอกันเอา ในราคา ห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งแล้วก็มีกล่องเดิมให้ทั้งสององค์เลยนะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับอันนี้แบบว่า คัดมาเลยนะพี่ๆนะ นะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับคลิปที่แล้วนะชมเป็น เนื้อทองฝาบาทไปแล้วนะครับพี่ๆนะสำหรับเหรียญสะดุ้งกลับนะครับนะกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับจากดวงซวยให้กลายเป็นเฮง นะครับก็ต้องยกให้เป็นรุ่นนี้เลยพี่ๆนะครับเหรียญสะดุ้งกลับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวันนี้ผมได้เนื้อเงินมาพี่ๆนะสภาพให้พี่ๆชมนะ กระจกมากพี่ๆนะครับสวยใสเลย นะสวยๆใสๆเลยอยู่ในซีลเดิมพี่ๆนะครับนะอยู่ในซีลเดิมๆนะครับนะ ออกวัดร่างหมันปีห้าสี่อายุสิบกว่าปีแล้วนะครับนะพระอยู่ในซีลเดิมนะครับนอนอยู่ในกล่องเดิมนะอันนี้ผมได้มาแบบสภาพเดิมมากๆพี่ๆนะครับสภาพเดิมมากๆนะครับนี่ สวยๆใสๆเลยนะครับนะ ไม่มีรอยนิ้วมือเลยพี่ด้านในนะเพราะว่าพระนี่อยู่ในซีลนะ ถ้ามีรอยนิ้วมือก็อาจจะเกิดจากการที่ ตอนบรรจุลงซีลนะพี่ๆนะแต่องค์นี้นี่สวยมากนะผมประกันความสวยให้เลยนะประกันแท้ไม่พอนะประกันสวยให้ด้วย นะครับกระจกมากนะครับนะนี่ นะครับกระจกมากๆจมูกโด่งสวยเต็มเลยนะครับนะผิวแบบใสๆพี่ๆนี่ให้ชม อ่าแกะบล็อกสวยนะครับนะผิวสวยเดิมไม่เช็ดไม่ล้างพี่ๆถ้ามีเช็ดมีล้างผมแจ้งนะครับนะผมดูออกนะครับพี่ๆนะ อ่าผมแจ้งนะครับเลข serial number นะครับหนึ่งหนึ่ง สี่สามนะครับหนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับ เอาเป็นว่าองค์นี้ผมขอไวๆเลยนะพี่ๆนะ นะครับจองวัดถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะน่าจะ สามพันห้าร้อย พี่ๆนะครับผมขอเปิดราคาแบบ เอาตามต้นทุนเลยไม่ข้าม สามพัน นะขอแบบไวๆแล้วกันพี่ๆนะพระสวยๆแชมป์ๆแบบนี้นะครับเอาไปในราคานะครับนะ สองพันแปดร้อย บาทนะครับนะเอาไปในราคา สองพันแปดร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะมีกล่องเดิมให้นะครับมีกล่องเดิมให้นะครับเอา สองพันแปดร้อย พร้อมส่งนะครับมีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับนะ อ่ะแล้วก็รุ่นต่อไปนะครับนะเป็นพระปิดตาตะกรุดเข่า นะครับร่วมอ่ารุ่นนี้หายไปจากผมนะน่าจะร่วมปีเลยพี่นะครับวันนี้ได้มาหนึ่งองค์ นะครับเลี่ยมสวยมากพี่นะครับเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีเลยนะครับเป็นพระปิดตาตะกรุดเข่าเป็นแบบพิมพ์เล็กนะครับวัดกำแพงแสนปีห้าศูนย์นะครับนี่จะฝังตะกรุดตรงเข่านะพี่ๆนะ นะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับนี่ด้านหลังนะครับเป็นเม็ดมวลสารนี่สีดำๆนะพี่ๆนะครับขอเปิดราคาเลยนะครับนะเอาสี่ร้อยห้าสิบ นะครับหายไปนานมากพี่ๆนะรุ่นนี้นะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะครับผมได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนี่นะ เหรียญไตรมาสสองห้าสี่หกนะครับหรือว่าเหรียญสามแชะนะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับวัดกำแพงแสนปีสี่หกพี่ๆนะครับออกก่อนเหรียญใบขี้เหล็กอีกนะครับนะรุ่นนี้นะใบขี้เหล็กรุ่นแรกออกสี่เจ็ดนะครับสำหรับไตรมาสสองห้าสี่หกหรือว่าเหรียญสามแชะออกปีสี่หกนะ นี่นะครับมีอายุเยอะกว่าหนึ่งปีนะครับนะ ถ้าเทียบกับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์นะพี่ๆนะ นะครับเลยเรียกกันว่าเหรียญสามแฉะ นะครับพร้อมเลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็ผมมีกล่องเดิมให้นะเป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับเอาห้าร้อยบาทราคาเท่าเดิมนะครับห้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อม จัดส่งนะครับนะห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะ ขออภัยสักครู่นะพี่นะพอดีว่าแสงไฟมันแยงตาไปนิดนึงนะครับอ่ะต่อไปนะ นี่นะครับเหรียญคงกระพันร้อยปีพี่ๆนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะให้พี่ๆชมความสวยเองเลยนะนี่ นะครับสวยๆใสๆผิวเดิมๆนะครับพร้อมเลี่ยมใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับเหรียญคงกระพันร้อยปีหรือว่าที่หลายๆท่านชอบเรียกกันก็คือเหรียญคงกระพันชาตรีสองนะครับนะก็แล้วแต่พี่ๆจะสะดวกเรียกเลยนะครับ นะอันนี้คงกระพันร้อยปีออกวัดร้างหมันนะครับนะปีหกห้านะครับสภาพสวยเดิมนะครับสวยเดิมๆใสๆเลย นะครับสำหรับเนื้อทองฝาบาทนะพี่ๆนะส่วนใหญ่แล้วนะครับนะพระจะมีรอยแตกรอยลานนะครับค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาตามสไตล์ของผมเลยพี่ๆนะครับผมประกันพระแท้ให้ไม่พอนะผมประกันพระแตกลานให้ด้วยนะครับสมมุติว่าพี่ๆเช่าไปแล้วเจอรอยแตกลานนะครับเอามาคืนผมได้เลยนะครับผมคืนเต็มนะครับนะ รุ่นนี้ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเช่าค่อนข้างที่จะเยอะพี่ๆนะครับสมัยก่อนตอนที่เช่าใหม่ๆเลยนะผมไม่มีความรู้แล้วก็ ไม่มีประสบการณ์ในการเช่านะครับพี่ๆนะผมได้พระแตกลานมาเยอะมากนะสำหรับเนื้อทองฝาบาท นะครับอันนี้แจ้งกันตรงๆพี่ๆนะครับผมก็เลยกลัวนะ กลัวเนื้อทองฝาบาทมากๆนะกลัวจนแม้กระทั่งแบบว่าไม่กล้าเช่าเลยพี่ๆนะสมัยก่อน นะครับนะกลัวแบบว่า เช่ามาแล้วพระมีรอยแตกลานนะครับเพราะว่าเวลาเช่าบางครั้งนะตอนยืนเช่าอยู่นะมันไม่เจอรอยพี่ๆนะครับนะครับ พอมาดูที่บ้านเป็นรอยนะก็เสียความรู้สึกกันไปนะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะผมคัดมาให้แล้วนะครับนะสวยแน่นอน นะครับนะคัดมาให้แล้วนะครับนะสภาพแบบนี้นะครับขอเปิดราคานะได้พระพร้อมเลี่ยมไปแบบนี้เลยนะเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งนะครับนะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเนื้อนวะพี่ๆนะครับนะมีหนึ่งองค์เช่นเดียวกัน นะครับส่วนเนื้อนวะนะสวยเดิมเหมือนกันพี่ๆนะครับขอเปิดราคาเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับราคาต่างกันสามร้อย นะครับเนื้อนวะนี่ก็สีผิวก็จะออกโทนแบบดำๆนะแต่แกะบล็อกสวยนะพี่ๆนะ นะครับนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่มีพุทธศิลป์ดูสวยงามแล้วก็เข้มขลังมากๆนะครับนะอันนี้คือเป็นด้านหลังนะครับนี่ สภาพสวยเดิมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันใหม่นะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะ สวยมากพี่ๆนะครับนะสวยมากๆนะครับนี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับนะ ฝาบาทพันสามนะครับนวะพันหกนะครับนะมีแค่อย่างละหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับวันนี้ได้มาเพิ่มนะครับนะ สำหรับเหรียญกันภัยนะครับลักษณะของเหรียญนะครับนะไม่มีพื้นหลังพี่ๆนะครับเป็นแบบองค์ลอยนะตัดขอบชิดลำตัวเลย นะครับหลวงปู่แผ้วเต็มองค์นะอยู่ในท่านั่งสมาธินะองค์นี้ยิ่งเลี่ยมยิ่งสวยพี่ๆนะรุ่นนี้ นะครับนะสภาพแบบสวยใสมากๆนะครับนะสภาพสวยๆใสๆเลยอันนี้คือซีลเดิมจากวัดนะครับออกวัดรางหมันปีหกสาม นะครับช่วงโควิดระบาดใหม่ๆเลยพี่ๆนะครับช่วงหกสามนะอายุเก้าสิบแปดปี นะครับด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยันสวนนะมีคราบนิดนึงนะปกติพี่ๆผมแจ้งตลอดเลย นะครับนะปกตินะครับนะนี่นะครับ อ่าสภาพนี้สวยมากพี่ๆนะผมให้แบบว่าสวยกริบเลยนะสภาพนี้มีกล่องเดิมให้นะครับที่ดูหมองๆเนี่ยเป็นรอยซีลนะพี่ๆนะแต่พระด้านในเนี่ยสวยแน่นอนนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับนะขอเป็นว่าเอาหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะจัดส่งให้ฟรีพี่ๆขอราคาจองวัดนะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปนะเป็นเหรียญหยดน้ำจงมีสุขนะครับวันนี้ได้มาเพิ่มอีกสององค์นะ ชื่อรุ่นดีเป็นมงคลมากๆพี่ๆนะครับเหรียญหยดน้ำจงมีสุขนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสององค์นี้ผมเปิดราคาขอแบบไม่เท่ากันนะพี่ๆนะเนื่องจากว่าองค์ซ้ายเนี่ยมีตำหนินิดนึงนะครับอันนี้น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดจากบล็อกหรือว่าเกิดจากแรงกระแทกอย่างอื่นนะครับพี่ๆนะ นะครับนะ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับมีตำหนินิดนึงนะครับนะพระสวยไม่เท่ากันผมขอเปิดราคาต่างกันนะพี่ๆนะ นะครับ จะเปิดเท่ากันก็ไม่สบายใจนะครับพี่ๆนะครับส่วนด้านหลังก็จะเขียนว่าจงมีสุขนะครับตรงกลางเป็นยันนะออกวัดรางหมันช่วงปี ห้าสามนะครับวัดรางหมันปีห้าสามเนื้อทองแดงเนี่ยรู้สึกว่าจะสร้างอยู่ทั้งหมดนะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับถือว่าสร้างไม่เยอะพี่ๆนะครับถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับนะสวยเดิมนะครับทั้งสององค์นะแต่องค์นี้มีตำหนินิดนึงนะครับนะ นิดเดียวมีห่วงเดิมนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมขอเปิดราคานะเอาองค์นี้ก่อนนะครับนะองค์ตำหนินี่ขอห้าร้อยนะครับอันนี้ขอห้าร้อยนะส่วนองค์นี้ขอในราคาหกร้อยบาทนะครับนะองค์นี้เอาหกร้อยบาทพร้อมส่งนะ อ่า ต่างกันนิดเดียวพี่ๆนะครับซ้ายห้าร้อยนะครับขวาหกร้อยนะครับใช้พุทธคุณได้เหมือนกันพี่ๆนะครับนะใช้พุทธคุณได้เหมือนกัน นะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับนี่ได้มาเพิ่มแล้วนะครับนะสำหรับเหรียญแจกทานบารมีเก้าสิบเก้าหลวงปู่แผ้วป่าวันโล นะครับอันนี้ก็ออกวัดรางหมันพี่ๆนะครับออกวัดรางหมันนะครับผมได้มาทั้งหมดสามองค์นะสีผิวแบบว่าโทนถือว่าโทนเดียวกันเลยนะแต่เดี๋ยวให้ชมสององค์นี้ก่อนนะครับก็จะเป็นสีแบบเขียวๆพี่ๆนะสวยเดิมนะครับซีลเดิมจากวัด นะครับนะที่ดูหมองๆเนี่ยเป็นรอยซีลนะพี่ๆนะผมไม่อยากแกะนะครับนี่ นะสีเขียวๆนะครับสวยมากพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูผิวลุ้ง นะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะมีกล่องเดิมให้นะครับด้านหลังก็จะเป็นอ่าต่อโค้ดเป็นยันสวนนะครับนะด้านบนเขียนว่าแจกทานบารมีนะครับอายุเก้าสิบเก้าปี นะครับองค์ที่สองนะครับนี่องค์ที่สองก็ สวยเหมือนกันพี่ๆนะครับนะสวยเหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นะองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองอ่าพี่ๆลองดูชอบแบบไหน นะครับนะอันนี้องค์ที่หนึ่งนะอันนี้องค์ที่สองนะครับ ด้านหน้าองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับถือว่าโทนเดียวกัน นะครับขอเปิดราคานะเอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งพี่ๆนะครับเอาราคาห้าร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะองค์ละนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะองค์นี้จะมีตำหนินิดนึงที่ตรงบริเวณอ่าจมูกของท่านนะจะมีรอยนี่ นี่นิดนึงนิดนึงพี่ๆนะครับจมูกเฉียวนิดนึงนะครับนี่ แค่นี้เลยนะจมูกเฉียวนิดนึงพี่ๆแต่ด้วยรวมสวยนะไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายเห็นไหม นิดเดียวพี่ๆนะครับนิดนึงนะ เป็นโทนเขียวเหมือนกันนะครับอมม่วงๆนะครับโทนสีเขียวอมม่วงๆนะครับ องค์นี้ขอเปิดราคานะเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะอันนี้หย่อนให้นิดนึงเพราะว่าจมูกเนี่ยของท่านจะ มีตำหนินิดนึงพี่ๆนะเสียดายนะมีนิดเดียวนะเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆพร้อมส่งราคานี้เน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับนะได้รับพระแท้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สี่ร้อยพร้อมส่งนะครับส่วนสององค์ที่แล้วนะ อันนี้ก็สวยเดิมนะครับนี่สวยเดิมนะครับอันนี้ห้าร้อยนะครับราคาต่างกันหนึ่งร้อยบาทนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ